ผมเดินมาเจอกับเดี๋ยวจะให้พี่ FC ดูนะ นี่เลยนะครับ เหมือนกับเงาะบ้านมากๆนะ สิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือข้างในของเขานะ นี่นะ ข้างในของเขาเนื้อจะออกส้มๆนะครับ เปลือกเนี่ยตกเกลื่อนเลยนะครับ ไม่รู้ว่ากระต๊อบของใครนะครับพี่ FC นี่เลยนะครับ ดูจากสภาพเนี่ยค่อนข้างเก่าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่านะ สภาพเนี่ยยังสามารถที่จะหลบฝนหรือว่าอาศัยนอนได้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าเจ้าของเนี่ยน่าจะยังออกจากกระต๊อบเนี่ยไม่นานนะครับ ดูกองไฟยังมีควันอยู่เลยนะ โอ้มีผ้าเหลืองด้วยนะ นี่มีสวิงด้วยนะ เหมือนจะเป็น อันนี้เป็นเมนูห่อหมกของผมนะครับ นี่เลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับ ผม wat นะครับ วันนี้ผมเนี่ยอยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ วันนี้ผมเข้ามาคนเดียวนะ ไม่มีใครมากับผมเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเดินมาเจอกับผลไม้อย่างหนึ่งนะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ FC ดูนะ นี่เลยนะครับ เป็นเงาะนะครับ เงาะป่านะ นี่เลยนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเหมือนกับเงาะบ้านมากๆนะ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือข้างในของเขานะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะ สิ่งที่แตกต่างก็คือ ข้างในของเขาเนื้อจะออกส้มๆนะครับ นี่เลยนะครับ รสชาติเนี่ยเปรี้ยวมากๆเลยนะครับ นี่นะ อันนี้คือเม็ดของเขานะครับ เปรี้ยวๆอมหวานนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างมากินนะครับ นี่นะ PPFC ดูนะครับ เปลือกเนี่ยตกเกลื่อนเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวจะลองดูซิว่าตรงไหนกินได้อีก นี่เลยนะครับ รอยกินนะนี่ เป็นรอยแกะนะ ไม่รู้ว่าต้นของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ผมคิดว่าสัตว์ที่กินเนี่ย น่าจะเป็นอีเห็นนะ อีเห็นกับหมีขอเนี่ยน่าจะมากินแน่ๆ แล้วก็กระรอกเนี่ยก็น่าจะมากินด้วยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยฟ้าเนี่ยร้องไม่หยุดเลยนะครับ ดูเหมือนฝนเนี่ยจะตกเลยนะครับ ในวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาที่แคมป์ก่อนนะครับ ผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับ VFC นี่นะ สภาพของสัตว์ป่าที่เขากินนะ นี่เลยนะครับ ก็เขาจะกินแต่เนื้อนะ เม็ดเนี่ยเขาไม่กินนะครับ นี่นะ แล้วก็เปลือกอันนี้มีรอยแกะเปลือกนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเหมือนเงาะบ้านมากๆนะ สิ่งที่แตกต่างก็คือข้างในของเขา ข้างในของเขามันจะต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อละ อ๋อ นี่ อ๋อ กินไม่ได้แล้วนะ โดนแกะกินไปแล้วนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC จะเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นลูกของต้นช้างร้องนะ นี่เลยนะครับ ผมเนี่ยรู้สึกคันๆนะ เหมือนจะโดนช้างร้องเข้าแล้วนะครับ นี่นะตรงแขนนะครับ อันนี้คือลูกของเขานะครับ นี่ผมเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกนะ ลูกออกจะสีขาวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะ ส่วนก้านเขาก็ออกจะม่วงๆนะ นี่นะ นี่ลูกของเขานะ นี่เลยนะครับ ลูกนี่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ โอเค เราเดินทางกันต่อครับ ไม่รู้ว่ากระต๊อบของใครนะครับพี่ๆ FC นี่เลยนะครับ ดูจากสภาพเนี่ยค่อนข้างเก่าเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครมาสร้างไว้นะครับ อยู่กลางป่าเลยนะ เมื่อกี้ผมเนี่ยเดินตามลำธารเรื่อยๆ แล้วก็เดินแยกลำธารขึ้นมา มาเจอเข้ากับกระต๊อบหลังนี้นะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่านะ สภาพเนี่ยยังสามารถที่จะหลบฝนหรือว่าอาศัยนอนได้หรือเปล่านะครับ โห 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 เหมือนจะมีกองไฟด้วยนะ ผมคิดว่าเจ้าของเนี่ยน่าจะยังออกจากกระต๊อบเนี่ยไม่นานนะครับ เพราะว่าดูกองไฟยังมีควันอยู่เลยนะ เห็นไหม พี่ FC เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ดีกว่า ว้าว มาถึงแล้วนะครับ สภาพเนี่ยยังดูค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะ โอ้ อันนี้คือด้านในของกระต๊อบนะครับพี่ๆ FC มีเสื้อผ้าแล้วก็มีพวกผ้าห่ม มีแก้วน้ำแล้วก็ตะเกียงเลยนะครับ อันนี้ โอ้ มีผ้าเหลืองด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้มีสวิงด้วยนะ นี่นะพี่ FC ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้สวิงลูกอ๊อดหรือว่ากุ้ง แน่ๆเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะ มีพวกหม้อแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นระกำดองเลยนะครับ นี่นะ น่าจะใช่นะ ระกำดองนะครับ นี่นะ โอ้ มาถึงกระต๊อบหลังนี้เนี่ยรู้สึกขนลุกเหมือนกันนะพี่ FC นะ มันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับ มีกระต๊อบกลางป่าแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองสำรวจรอบๆเลยนะครับ อันนี้ เหมือนจะเป็นระกำดองเหมือนกันนะ เหมือนเขาใส่โหลกระปุกไว้นะครับ มีถุงเท้าด้วยนะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นย่ามนะครับ โอ้ โอเค ผมคิดว่าวันนี้ผมจะลองนอนในกระต๊อบหลังนี้ดูนะครับ เผื่อถ้าเจ้าของมาในเย็นนี้ หรือพรุ่งนี้เนี่ย ผมอาจจะคุยกับเขานะครับ หรือไม่แน่ผมอาจจะรู้จักกับเขาก็ได้นะ ก็จะลองนอนดูครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะครับ ผมหาที่นอนไม่ได้นะ มาเจอตรงนี้ ก็คิดว่าจะพักอาศัยตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ ผมไปหาหัวปีมานะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นใบของว่านชนิดหนึ่งนะ แต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะ ผมอยากจะบอกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ นี่นะ เหมาะกับการที่เราเนี่ยจะนำไปทำกับลาบเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับ ใบหอมมาก แล้วก็ได้ใบตองมาสองใบนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูห่อหมกนะครับ ห่อหมกใส่สมุนไพร แล้วก็ใส่หัวปลีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำห่อหมกก่อน แล้วก็ค่อยหุงข้าวนะครับ โอเค มา ตอนนี้เนี่ยฝนตกลงมานะครับ แต่ว่าฝนไม่ได้ตกหนักมากนะครับ ฟ้าเนี่ยร้องตั้งนานแล้วนะ ตอนนี้ฝนตกลงมาปรอยๆ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาห่อห่อหมกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห่อหมกที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเวลามันสุกแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะนำห่อกับใบตองเลยนะครับ มา ฟ้าร้องไม่หยุดเลยนะครับ ฟ้าร้องดังมาก มา เราจะแบ่งให้ได้สักสามนะครับ เพราะว่าผมจะนึ่งในนี้นะ นี่ประมาณสาม คิดว่าน่าจะพอดีนะครับ ถ้ามากกว่านี้เนี่ยคงจะไม่พอแน่ๆ นะครับ เพราะว่าภาชนะของผมเนี่ยมันเล็กนะ โอเค ไม่รู้ว่าผมห่อถูกหรือเปล่านะครับ นี่หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่เคยทำห่อหมกนะ ต้องบอกพี่ FC ก่อน ผมไม่เคยทำห่อหมกนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ ห่อประมาณนี้ใส่ได้พอดีเลยนะครับ นี่ได้ละหนึ่งห่อ โอ้ ฝนตกหนักแล้วนะตอนนี้ หนักขึ้นเรื่อยๆ เลยนะครับ ฝนเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลยนะครับพี่ FC ครับ ยิ่งนานเนี่ยฝนก็ยิ่งตกลงมาหนักมากๆ เลยนะครับ ตอนนี้ผมนำห่อหมกของผมเนี่ย ผมนำมานึ่งแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้ ฝนตกหนักมากๆ เลยนะครับ แล้วก็ฟ้าเนี่ยร้องไม่หยุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหน้านี้นะ นี่นะพี่ FC โอ้โห ฝนตกหนักมากเลยนะครับ โอ้ ก็ผมคิดว่าที่บ้านผมเนี่ยมันอั้นมาเกือบๆ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ร้อนร้อนมากๆเลยนะครับ ก็อั้นมาหลายวัน วันนี้เนี่ยคงจะถึงที่สุดแล้วนะครับ ฝนเนี่ยก็เลยตกนะ แล้วก็ผมดูสภาพอากาศเนี่ย เห็นกรมอุตุเนี่ยเขาบอกว่าฝนเนี่ยจะตกตั้งแต่วันที่ 22 นะ พี่ๆ FC ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนเริ่มที่จะตกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวห่อหมกเสร็จเดี๋ยวผมจะมาตั้งข้าวนะครับ โอเค โอ้ ร้อน โอ้ เริ่มเดือดแล้วนะ ข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับ พี่ๆ FC ครับ เมื่อกี้ผมเนี่ยนำข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ อันนี้เป็นเมนูห่อหมกของผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะว่าหน้าตาเนี่ยออกมายังไงนะครับ นี่เลยนะ โอ้โห ว้าว นี่เลยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอเค นี่เลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะ รสชาติโอเคเลยนะ แต่ว่าหน้าตาเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่รสชาติเนี่ยโอเคเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมานั่งกินข้าวละ กินข้าวแล้วนะครับ ผมเนี่ยคิดว่าผมน่าจะทำเมนู ห่อหมกเนี่ยผิดสูตรนะ ไม่รู้ว่าปกติเขาใช้แป้งอะไรกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมใช้แป้งข้าวเหนียวนะ ห่อหมกเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะเหนียวเลยนะครับ แต่ว่ารสชาติเนี่ยโอเคนะ นี่นะครับ แค่ตัวแป้งเนี่ยมันเหนียวนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆนะว่าปกติเนี่ยเขาใช้แป้งข้าวเจ้าหรือว่าแป้งข้าวเหนียวนะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนที่ทราบเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะ หากท่านไหนทราบเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเนี่ยผมจะแก้ตัวใหม่นะ นี่เลย อื้อหือ เหนียวมากนะครับ แต่รสชาติเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ข้าวดีกว่า ผมขึ้นมาอยู่บนที่นอนแล้วนะครับ ก็กินข้าวตั้งแต่ช่วงเย็นๆแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยมืด มืดสนิทแล้วนะครับ ด้านข้างผมก็จะมีกองไฟหนึ่งกองนะ นี่เลยนะครับ เอาไว้ไล่สัตว์ไล่แมลงได้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าอากาศในป่าลึกแบบนี้เนี่ย อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ แล้วก็ทากเนี่ยดูดเลือดผมไปหลายตัวเลยนะครับ เมื่อกี้ตัวเบ้อเร่อเลยนะ ขึ้นมาถึงคอเลยนะครับ ก็ผมจับโยนลงไปกองไฟแล้วนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้คิดว่าคงจะนอนแล้วนะครับ ถ้าเจ้าของเห็นคลิปนี้ก็ผมขออนุญาตนอนในกระต๊อบนะครับ หรือว่าแคมป์หรือเปล่านะ ขอนอนหนึ่งคืนนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับ ไม่ได้มาทำลายข้าวของนะ แค่จะมานอนที่นี่หนึ่งคืนนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะนอนแล้วครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่นี่ครับ บรรยากาศน่าจะดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวจะนอนละ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าที่อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ แล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับ ผมเนี่ยกะว่าจะบอกพี่ๆ FC ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ มีอีกหนึ่งเรื่องนะที่ผมเนี่ยยังไม่ได้บอกพี่ FC นะครับ ก็คือผมเนี่ยคิดว่ากระต๊อบหลังนี้เนี่ยน่าจะเป็นของนายพรานนะ เพราะว่าดูจากลักษณะเนี่ยเหมือนจะเป็นของพวกนายพรานมากกว่านะ ถ้าจะเป็นของชาวบ้านธรรมดาที่มาหาของป่าเนี่ย ผมคิดว่าคงจะเป็นไปไม่ได้นะ คิดว่าน่าจะเป็นของนายพรานนะครับ เพราะว่าปกติผมเข้าป่าเนี่ย ผมมักจะชอบเจอกระต๊อบแบบนี้นะ อยู่ในป่าค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ ผมเนี่ยรอเจ้าของตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็นๆแล้วนะ แต่ว่าไม่เห็นเจ้าของเขากลับมาเลยนะครับ แล้วก็เช้านี้ผมนั่งรอเป็นชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังไม่เจอเจ้าของกลับมาเลยนะครับ ก็ถ้าเจอเนี่ยผมก็อยากจะพูดคุยกับเขานะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไหนนะครับ เผื่อว่าผมเนี่ยอาจจะรู้จักกับเขาก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาไม่กลับมานะ จะบอกอีกหนึ่งอย่างนะครับ ถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนที่เข้าป่าแล้วก็มาเจอกระต๊อบอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ไม่สมควรที่จะนอนนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่รู้ว่าคนที่เขามาสร้างกระต๊อบตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมไม่อยากให้นอนนะ ที่ผมกล้านอนก็เป็นเพราะว่าในป่าแถวนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้บ้านผมนะ ก็ผมคิดว่าคนที่เขามาสร้างกระต๊อบเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ผมรู้จักหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่รู้จักก็ได้ ผมก็เลยกล้านอนในกระต๊อบตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพี่ๆ FC ท่านไหนที่เข้าป่าถ้าเจอนะครับ ก็ไม่สมควรจะนอนนะ เราเลี่ยงไว้ดีกว่านะครับ ที่ผมนอนเนี่ยก็หลักๆเลยผมอยากจะพิสูจน์ใจตัวเอง แล้วก็อย่างหนึ่งนะเมื่อวานฝนเนี่ยมากระทันหันนะครับ ผมกางไฟชีทไม่ทันนะ ก็เลยอาศัยนอนในกระต๊อบตรงนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็อยากจะรู้จักด้วยนะครับ ว่าคนที่เขามาสร้างกระต๊อบตรงนี้ไว้เนี่ยเป็นใครกันแน่นะ เช้านี้เดี๋ยวผมก็คงจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะครับ เป็นกำลังใจผมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่กับที่วิดีโอหน้านะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับ